อ่าสวัสดีครับพจน์จักรกลนะครับ วันนี้เรามาตรวจงานนะครับ ในแบบที่ว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งขอให้ผมชื่อช่างอะไรผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้พี่นะครับ ตัวนี้เราจะมาทำเครื่องเจาะหลุมนะครับ และเดี๋ยวเนี่ยมีช่างอยู่นะครับ ช่างจะอธิบายการทำงานที่เราจะดีไซน์ให้ฟังนะครับอ่ะเชิญครับ เราเอาโมเดลตัวนี้ขึ้นมาทำเครื่องเจาะหลุมให้พี่นะครับ
ก็คือปั๊มปั๊มฝากปั๊มไฮดรอลิกที่เป็นปั๊มฝากเนี่ยจะวางตำแหน่งเนี้ย
ครับ
แล้วเดินสายมา ส่วนตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งถังพักจะอยู่ตรงเนี้ยจะถูกยึดฝากไว้เฉย
อ่า ถังน้ำมันไฮดรอลิกกันนะ
อ่าส่วนส่วนตำแหน่งที่จะวางแขนเนี่ยจะวางซ้ายขวาเป็นสลักสวมเพื่อถอดได้
อ่า อ่า
ตำแหน่งไฮดรอลิกจะวางตรงเนี้ยในแนวก็คือดึงลง
อ่า อ่า
สิบองศา
เป็นจอยเป็นฟรีแล้วกัน
เป็นสลักสวมเป็นสลักสวมเพื่อให้ตัวได้แล้วถอดง่าย
ให้ให้ตัวได้อ่าให้ตัวได้ อ่า โอเค ลักษณะภาพรวมมันจะชูดไปยังไง ชูดไปด้านนอกอย่างนี้ฮะ
อ่าลักษณะภาพรวมก็คือจะเป็นการยกขึ้นลง
ครับ
เก้าสิบองศา
ครับ แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะขึ้นข้างไป
อ่า
ตัวเจาะหลุม
ส่วนส่วนแขนจะถูกยิงออกมาอย่างนี้
อ่า
เพื่อมารับกระบอกจะอยู่ในแนวตั้งตรงนี้
ครับ
แล้วส่วนตำแหน่งหัวเจาะจะถูกวางในแนวเก้าสิบองศาก็คือใช้ไฮดรอลิก
ให้มันห่างสักประมาณเท่าไหร่สี่สิบเซนนี่ไหมหรือห้าสิบเซน เผื่อหลุมกว้างหน่อย
ระยะระระยะเนี่ยคืออย่างน้อยต้องต้องห่างออกมาอย่างน้อยๆห้าสิบ
ห้าสิบเซนนะเพราะเพราะหลุมเขาฟุตหนึ่ง
เพื่อให้ได้ อ่าเพื่อให้ได้ความกว้างของหลุมเพิ่มขึ้นแล้วสามารถเปลี่ยนใบเจาะในขนาดใหญ่ขึ้นได้
หลุมเขาสามสิบเซน โอเค ตัวนี้ใช้เครื่องคูโบต้า
ห้าแรง
สี่แรงสี่แรง ตัวนี้สี่แรง แต่ตัวเหลือๆครับ เพราะว่าเรามีปั๊มอยู่นะครับ ใช้ปั๊มขับ และไม่ได้ใช้รอบจัดอะไรนะครับ แท็กยางตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ไปได้นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักของมันเองได้สองร้อยห้าสิบโล พี่ไม่ต้องซีเรียสเลย
แล้วส่วนกระบะตัวนี้ก็ยังสามารถเป็นกระบะบรรทุกได้เหมือนเดิม
ใช่ตัวนี้ผมเก็บไว้ให้พี่เลยนะครับถ้าเกิดพี่เอาตัวนี้สั่งทำ
ก็เป็นกระบะดำได้
ดัมได้ด้วยนะครับ
ดำได้ก็คือจะเป็นกระบะอยู่แบบนี้เหมือนเดิมจะไม่ถูกหายไปไหน
โอเค
ส่วนชุดไฮดรอลิกหัวเจาะที่เราติดตั้งจะสามารถรื้อประกอบได้
โอเค ได้เลยนะครับไฮดรอลิกตั้งตรงนี้มีมีสามเกียร์ไอ้สองเกียร์เดินหน้า
ส่วนส่วนเกียร์ก็จะเป็น
หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ